วันนี้นะครับผมก็ มาทำคอนเทนต์นะครับผม คอนเทนต์ที่ว่านะครับผมอยากได้นกเก่งต้องมาฟังคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมคลิปนี้ก็คิดได้เมื่อกี้เลยนะครับผมก็มาจัดทำให้ FC ได้ รับชมรับฟังนะครับผมว่าอยากได้นกกรงหัวจุกที่เก่ง ต้องทำอย่างไร มาฟังในคลิปนี้เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเราต้องเข้าใจ นกกรงหัวจุกก่อนนะครับผมถ้าเพื่อนๆไปจับนกมาตัวหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ไปเก่งไปอยู่บนราวเก่งไปอยู่บนสนามเก่งนะ โอกาสที่เพื่อนจะได้นกเก่งนะครับผมมันยากมากนะครับผม ยากสุดๆนะแต่ถ้าเพื่อนๆลองสืบประวัติลงไปนิดนึง เจาะประเด็นออกไปนิดนึงนะ นกพวกที่เก่งอยู่นกพวกที่ล่าหัวล่ารางวัลนะครับผม นกพวกนี้นะเขาพาลงมาไม่รู้กี่โลแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะผมอยากให้เพื่อนๆแบ่งเป็น2ประเภทนะครับผมก็ประเภทนับดอกกับประเภทเสียงทองนั่นแหละ นับดอกนี่ที่เขาเอามาเก่ง4ยก8ดอก4ยก10ดอก4ยก รวมดอกนั่นเองนะครับผมเขาจะเน้นเร็วเน้นไว3พยางค์เท่ากับ1ดอก แต่ถ้านกเสียงนะครับผมเขาก็จะเน้นสำนวนพิเศษ ยาวๆแกนเสียงนะครับผมแล้วก็สำนวนที่ว่า พิเศษที่หายากลงยาก หลายพยางค์เยอะๆนะครับผม เพื่อนๆจะต้องแยก2อย่างนี้ ออกจากกันให้ได้ก่อน เพื่อนๆจึงจะมีจินตนาการในการผสมนกกรงหัวจุกนะ เราต้องมีจินตนาการว่าเราผสมจินตนาการว่าเราผสมนกไปเล่นทางด้านอะไร ถ้าเราผสมไปผสมมาเอานกเสียงมาผสมกับนกนับดอกนะครับผม เพื่อนๆจะไม่ได้นกที่เก่งเลยนะถ้าผสมนับดอกแล้วไปให้สุดนะครับผม นกกรงหัวจุกมันเป็นแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆอาจจะได้เคยเห็นนะ นกที่เขาลูกนกเก่งลูกนกเก่งมาผสมค่อยไปค่อยมากันนะ ตัวนี้มัน สับเร็วดีแล้วร้องเร็วดีแล้วนะ เขาอยากไปได้ความคมชัดแกนชัดของอีกตัวหนึ่งสายนับดอกเหมือนกันนะ ผสมไปผสมมาผ่าหลายโลนะครับผมเก่งบวกเก่งบวกเก่งขึ้นไปอีกนะครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่า มีผลนะฟาร์มดังหลายฟาร์มเคยบอกนะครับผมว่านกกรงหัวจุกที่ จับตัวหนึ่งมาเล่นกับนกกรงหัวจุกที่เขาพาเรา หลายหลายครั้งนะนกเก่งๆมานะครับผม เขาไปผ่านอะไรไปผ่านเทาทบไปผ่านเผือกไปผ่านอะไรจนมาเป็นนกดำ นกพวกนี้จะเก่งมากเลยนะครับผมสายเลือดมันคือ จับยีนเด่นกับยีนเด่นนะทำให้นกกรงหัวจุกมัน มีความสามารถพิเศษดุผิดปกตินะครับผมวันนี้ก็เลยเอามาฝากนะครับผมเป็นหัวข้อในคอนเทนต์ที่ผมคิดมาว่า ถ้าเพื่อนๆอยากได้นกเก่งลองฟังคลิปนี้ดูแล้วเพื่อนๆจะ จินตนาการตามไปนะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆแบ่งออก แยกออกสองอย่างนี้ด้วยนกเสียงกับนกนับดอกนะครับผมเหมือนเราผสมนกนับดอกไปตลอดนะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะบางครั้งนะครับผม ระยะเวลาในการผสมนกนะใช้เวลาหลายปีนะครับผมถ้าโชคดี ลูกออกเร็ว เราก็เหมือน ได้ทางลัดไปนะแต่ส่วนมากนะนกกรงหัวจุกเมื่อเรามาผสมได้สายที่ต้องการนะผมไปฟังคนที่เขาผสมนก เก่งมานะครับผมเขาจะ สมนกไว้เก่งเองอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าหยิบนกตัวไหนมาก็ ไปเก่งได้นะครับผมเขาทำหลายชั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นมีราคาแพงมันก็ไม่แพงนะ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้าใจณจุดนี้นะเพื่อนๆจะรู้เลยว่า นกไม่ใช่ไปจับตัวไหนมาก็ได้นะครับผมบางคนเขาผสมมาหลายปีเรายอมลงทุนนะผมก็เลยบอกไปเลยนะเพื่อนๆยอมลงทุน ซื้อจากฟาร์มที่เขามีนกเก่งๆที่เขาผสมหลายชั้นนะ มันจะโอกาสเก่งมากกว่านะครับผมคือไปซื้อลูกป้อนเขามาใช่ไหมพอโตนะครับผมมันเก่งได้เลยนะนกแค่ปีเดียวก็เก่งได้เลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไปจับนกไอ้อื่นมานกอะไร มันนานนะบางตัว 2-3 ปียังเก่งไม่ได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆ คลิปนี้นะผมหวังว่าถ้าเพื่อนๆได้ฟังนะครับผม อาจจะได้ความรู้ความแตกฉานอาจจะได้ ไม่ต้องไปนั่งทดลองไม่ต้องไปนั่งเดาเลี้ยงฟรีอยู่ 2-3 ปีนะ ผมสรุปประเด็นใจความสำคัญมาให้เลยแบบเจาะเกลาะเลยนะครับผม เพื่อนๆจะได้เข้าใจจุดนี้นะ มันสำคัญมากนะครับผม เพื่อนๆเสียเวลาเลี้ยงไปหลายปีแบบ ไม่ได้เก่งบ้างไม่ได้นู่นไม่ได้นี่นะครับผม มันคือ ใจความ ที่ช่องผมจะสื่อให้ได้ รู้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับผมว่ามันเป็นการลัดขั้นตอนไปเยอะนะครับผม เหมือนเราจะไปซื้อนกมาผสมไว้เพื่อเก่งใช่ไหม เราอยากลัดเราก็ต้องไปหานกกรงหัวจุกที่เขาผสมข้ามชั้นไว้หลายชั้นแล้วนะครับผม คือผสมจากนกเข่งนกเข่งนก อย่างอื่นที่ว่าผสมข้ามมาเป็นนกกรง ถูกไหมนกพวกนี้นะผมบอกเลยว่านกกรงหัวจุกเท่ๆนะที่ไปหยิบมาเลยนะร้องไม่ทันนะครับผม สายเลือดเขาทำมาจนดีเอาเป็นว่าเพื่อนๆเคยเห็นปลากัดไหมปลากัดเขายังผสมได้ตามต้องการความดุสีสันนู่นนี่นั่นได้หมดนะ แต่ใจความสำคัญของคลิปนี้ที่อยากจะบอกคือถ้าเล่นปลากัดเห็นไหมถ้าเล่นสีเลี้ยวสีไปให้สุดนะครับผมถ้าเล่นความดุเลี้ยวดุให้สุด เหมือนกันนะนับดอกกับเสียงที่ผมอยากจะบอก ให้ชัดเจนนะครับผมรักสักสายทำสักสายนะครับผม ทำสองสายควบคู่กันไปไม่ดีแต่อีกสายหนึ่งควรมีไว้ทบทวนในคิวเพลงให้นกได้นะครับผม แล้วมาสรุปกันต่อนะครับผมนกกรงหัวจุกที่ผมบอกว่าเพื่อนๆน่าเอาน่าเลี้ยงกว่านะครับผม หูขาวลูกป้อนนะครับผม ที่สำคัญนะเน้นพวกสายเลือดด้วยนะครับผม สายเลือดที่บอกนี่คือถ้าเพื่อนๆ ได้ของเทมานะครับผมยังไงมันน่ากลัวนะครับผมพวกนี้มันน่ากลัวนะ แล้วลองไปศึกษากันดูนะครับผมไอ ที่เขาผสมนกจนได้นกตัวเก่งๆมานะครับผมเขาผสมไขว้กันกี่ชั้นนะเพื่อนๆไปศึกษาจุดนี้มานะครับผมแล้วเพื่อนๆจะได้ นกที่เก่งนะครับผมไม่ต้องซื้อดมไม่ต้องซื้อเพื่อทดลองอยู่เยอะ ไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการสมชั้นนกนะครับผม แล้วก็ นกที่ว่ายอมลงทุนนะเอาเป็นว่านะเรา ยอมลงทุนนะฟาร์มที่เขาเดินสายเขาล่าสายนะไปเอาลูกนกพวกนั้นมาเลี้ยงนะแป๊บเดียวเก่งได้นะครับผม แต่ถ้าจับนกอื่นมานะ บางคนบอกพี่ผมเลี้ยง3 ปีแล้วยังเก่งไม่ได้เลยยังไม่สู้นกมันก็มีนะครับผม ก็ถูกเลยครับผมนกบางตัวมันไม่เคยเจอคนนะ มันไม่เหมือนไอ้ นกหูขาวนกลูกป้อนนะ คือมันเจอคนมาตั้งแต่เด็กเลยนะมันก็เลยตัดปัญหากลัวคนไปตั้งแต่ต้น อันนี้ก็มีผลนะครับผมและวันนี้นะครับผมใครที่กำลังหานกอยู่ เลือกสายเลือกฟาร์มดีๆนะครับผมแล้วก็ทดลองนะ เชื่อผมดูสักครั้งนะครับผมและเพื่อนๆจะ ลดเวลาลดระยะในการ ทำนกได้เยอะเลยนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะคลิปคอนเทนต์คลิปนี้ก็คืออยากได้นกเก่งฟังคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ